อะไรวะพี่
ทางไหนล่ะ
โอ้ยคือมืดแต่กล้อง
อยู่ทางไหนห้อง
แล้ว
อืมอืมอืม
ฮะ
เอาว่ามันของนี่
นี่แหละกันอยู่นี่แหละ
นี่ว่าว่าต้นแห้งนะสิว่า
อี
ไม่ได้ไหนเอา เดินมูนี่วะ
ฮะ
เดินมูนี่วะ
เด้มันจ้าตัวปวดอยู่หั่นที่ต้นเหียงน่ะ
น่ะ กันทางไหน คุณ
พุ่นพุ่นไปสั่นเฮาไปเดินพุ่นไป
ไปหุ่นเหรอ
ฮะ
ไปหุ่นถือว่าดีกว่าอันนี้เขาตัดหญ้าพัดแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพากันย่างไปทางพุ่นเนาะ
ไปยาวนี่มันเอาออมอะไรวะ ทางไหน
บ่แม่นเสียงนก เสียงห่านนะเสียงไก่ดอกพี่
พูดนะกันพูดนะ
เออ ครับ
ไปไปไป
เอาใส่ก็จะว่าเดิน
เดินนี่ละ
เดินนี่เอาตัวเลือกเอาแม่
เดินเนาะ ตาหลัง
เอาเอาเอาโลด
นี่ครับ
เอาเอาใส่ใส่ พุ่นจุกู้จุกู้อยู่ทางพุ่น
คนที่นั่งไทยหรอ
อืมคนนั่งบ่ยากหรอกมันนี่ก็ได้ดอก เอาเอาใส่ เอาพี่น้อง อาจารย์เกียงเราสิใส่นั่นนะครับเนาะ ผมสิใส่ทั้งผิดหรอกครับนี่ อันนี้เสย เออ
อันดอกเด้อ คือรัวตัวนี้มั้ย
หือ
คือเสียงรัว หลายตัวอยู่ มามามาย่ำเดือดเดือดนี่ครับพี่
โอ้หางหลุดอีกแล้ว หางมุนเบิดเลย
หลอดแต่ว่า คุณ มา เอาไหมมันลงพี่ไหมตัวนั้นบ่ขันไหม มันลงพี่ดิตัวนั้นบ่ขันมันเล็กยางไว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 มา เสียลงเสีย
ของเจ้าอยู่ไสบัด
ฮะ
ของเจ้าอยู่ไส
นั่นไหมมันลงรถนกตัวนั้นแต่ตัวนั้นบ่ขัน มันได้แลนกิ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 นมาน้ำเสียงละ อย่างลงเนี่ย แรงบ่ขันออกขากัน นี่ไม่ต้องพูดดิ
ยีมาแต่พุ่นติ
ลงนี่มันลงรอบๆเขต
ใส่นกเจ้า
นั่น
โอ้
บ่ขันเนาะ แรงกินกินกินไปหัน
ครับพี่น้อง แต้มที่สองนะครับเนาะ ของยำมาเลี้ยงครับผม สุดสาครนะครับเนาะ นะครับ ครับเราจะไปไม้ไม้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขึ้นพอยังอ้วมครับผม จัดเต็มขอนะครับเนาะ
มันขันเสร็จแล้วมันขันเลยวะ